ไปครับทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้เราไปหาที่เล่นต้นน้ำชีกัน ไปกันเลยครับ เฮ้ย อากาศร้อนๆแบบนี้ขึ้นรถมาก็ต้องสตาร์ทเครื่อง เปิดแอร์ Let's go ไปกันเลยครับ ไปเล่นต้นน้ำชีกัน อ๋อ เดี๋ยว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 ครับทุกคน ในดงขนาดนี้มันมีคาเฟ่ด้วยเหรอครับ คาเฟ่อะไรครับเนี่ย นายายคาเฟ่ จอดก่อน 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 แวะก่อนเนาะ นะ มีกาแฟสด อ้าว ไปดูกันเลยครับ มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ว้าว มีกาแฟ โอเคละ คาเฟ่ต้องมีกาแฟครับทุกคน นอกจากกาแฟก็ยังมีเค้กครับ เค้กชิ้นเล็กๆก็มี เค้กวันเกิดก็มี อะไรเนี่ยทุกคน ไอศครีมสำหรับเด็กๆก็มี ว้ายทุกคน มีหมูกระทะด้วย เออ เย็นๆนะ มากินหมูกระทะสบายๆเลยนะเนี่ยทุกคน อันนี้อยู่ในดงนะเนี่ยทุกคน อะไรจะเวอร์วังขนาดนี้ มีบริการตัวเองทุกคน ช้อนตะเกียบ <laughs> สอง อยากได้หยิบเอาเลย มีที่นอนเล่นด้วยทุกคน ดูสิ เยอะเลยครับ นอนสบายๆเลยเนี่ยทุกคน บรรยากาศสุดยอด วิวสุดยอด อันนี้ในดงเลยนะเนี่ยทุกคน เขาว่าที่นี่เด็ดเรื่องกาแฟด้วยนะ มาลองดูครับ อาหารมีเยอะแยะทุกคน มีข้าวผัดปลาลุยสวน ตำถาด แซลมอน ปีกไก่ทอด กุ้งแช่น้ำปลา ผัดเผ็ดกบ สเต็ก เฮ้ย ห่อหมก หมูมะนาว เค้ก โอ้ย เยอะแยะเลยทุกคน โอ้ย บรรยากาศสุดยอด วิวถ่ายรูปสุดยอดเลยทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะทุกคน มาเที่ยวต้นน้ำชี อย่าลืมแวะนายายนะเนี่ย บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยว อะไรเนี่ยทุกคน ห้องอะไรอ่ะ เดี๋ยว ดูก่อน ดูก่อน ห้องอะไรทุกคน ห้องรับรอง อ๋อ มีคาราโอเกะด้วย ห้องแอร์นะครับทุกคน มีลานทานหมูกระทะ จัดกิจกรรมได้ โอ้ วิวภูเขาเขียว ด้านหลังสวยมากทุกคน นี่เป็นคาเฟ่ที่อยู่ในดงห่างจากหนองบัวแดง 30 กิโลนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะทุกคน อย่าลืมมา ไม่ได้ไปแล้วล่ะครับทุกคน ต้นน้ำชี มาถึงนายาย ค่ำซะแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำต้นน้ำชีกัน ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดถูกใจ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ